ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็อยากจะมา เล่าสู่กันฟัง การที่ พวกเรา ได้สร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมี ในการที่ปฏิบัติบูชานั้น ก็จะมีโอกาส เรียนรู้เรื่อง จิตใจ เรียนรู้เรื่องความจริงในพระธรรมคำสอน ซึ่งประกอบการพัฒนาภายนอก และการพัฒนาภายใน สิ่งที่เราได้น้อม กันอยู่ ในเรื่องกิจกรรมในการกระทำของพวกเรา ทั้งหลาย ที่ได้มีโอกาสนะระลึกสิ่งที่ตนนั้นกระทำในอดีต ที่ผ่านมา แล้วก็เป็นสิ่งที่เรา นะปรารถนากันอย่างยิ่ง ในเรื่องทำบุญแล้วจิตใจนั้นต้องการให้เบิกบาน ต้องการให้มีกำลังใจ และเป็นที่พึ่งของเรากัน เพราะฉะนั้นจึงมีโอกาส นะย้อนระลึกถึงในอดีต ที่เรามีความเพียร จากการที่คิดพูดทำนะต่อสิ่งที่เป็นกุศลกัน นะสำคัญที่เราเคยสัมผัส ก่อนที่เราจะได้กระทำก็มีความลุกลี้ลุกลน นะจะกระทำการกุศลอย่างหนึ่งอย่างใด แม้แต่การที่เราได้น้อมพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา นะถ้าหากว่าเราอยู่ต่างที่ต่างถิ่น ต่างบ้านต่างเรือน ถ้าหากว่าเราเห็นว่าการที่เรา ระลึกดี นะปรารถนาจะไปกราบไปไหว้ไปทดแทน ไปตอบแทนสิ่งที่เป็นความดีงาม ให้เรานะที่คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายของเรา หยิบยื่นให้เรา ก็มีการจัดเตรียมนะปัจจัยภายนอก นะที่อยู่อาศัยอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่ม ปัจจัยสี่ที่พวกเรามีความตั้งอกตั้งใจ นะจะไปกราบไประลึก ไปการเติมกำลังใจให้ หรือสั่งสมไปด้วยความดีงามเหล่านี้ บางทีมีดอกไม้พวงมาลัย เราก็ยังระลึกถึง วันคล้ายวันเกิดก็ดี หรือวันที่เราจะไปพบหาท่านก็ดี พาลูกพาหลานเราเดินทางไป ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่น ว่าเรานั้นปรารถนาจะ ทดแทนตอบแทน นะประพฤติตนเป็นคนสัมมาทิฏฐิ กัน แต่สำคัญที่เราจะต้องน้อมระลึกสังเกตจิตใจตัวเราเองด้วย ว่าจิตใจของเรามีอาการเป็นอย่างไร ก็หลายครั้งที่จิตใจของเรา มีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะตอบแทน นะไปกราบไปไหว้ไปนอบน้อม ไปสักการะไปร่วมรับประทานอาหาร ไปให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ขณะที่เรามีความคิดเนี่ยที่จะเดินทางไปพบไปกราบท่าน จิตใจของเราก็ฟู อิ่มเอิบนะปรารถนาปรุงแต่ง เมื่อได้พบได้เจอ พ่อแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์แล้ว เราจะสมปรารถนาที่เราได้เดินทางไป ในเรื่อง การทำกรรมที่ดีดังกล่าว ก็เลยไปร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน ไปนวดไปจับต้อง ไปพูดจาแลกเปลี่ยนและก็เติมกำลังใจ ให้คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ของเรานั้น ตามที่เราประสงค์ ถ้าหากว่าใจของเราฟู ในส่วนแบบนี้ ก็เรียกว่าบุญนั้นนะเกิดขึ้นกับเรา นะก่อนที่เราจะได้กระทำด้วยซ้ำไป แต่เมื่อเรากระทำนะความรู้สึกฟูนั้น สังเกตดูว่าเริ่มเป็นกลางๆนะเมื่อเราทำสำเร็จ ก็สมประสงค์ใจเราก็อิ่มเอิบพออกพอใจ นะนั่นหมายถึงกำลังใจอย่างนี้ ก็เปรียบเสมือนเราได้สร้างบุญนั้นสำเร็จจากความตั้งมั่นของเรา นะจนกระทั่งจิตใจของเรา ไม่บกพร่อง นะไม่มีโอกาสนะติดขัดข้างค้าง ทำให้ใจเราฟูได้ นะนี่เป็นส่วนหนึ่งนะที่เราหยิบขึ้นมาพูดจากัน มีอีกหลายเรื่องหลายส่วนทีเดียว นะเราจะทำบุญตักบาตรทำกิจกรรมสังฆทาน หรือจะไปบูรณะปฏิสังขรณ์ นะวัดวาอารามนะโรงเจโรงทาน เหล่านี้จะเห็นว่าใจของเรานั้นมีพลัง พิเศษ อิ่มเอิบถึงแม้ว่าจะดูสังขารร่างกายไม่ไหว แต่เนื่องจากกำลังใจของเรามีความมุ่งมั่น ที่จะปรารถนาจะกระทำผลจากการสร้างความดีนั้น ให้สำเร็จ ให้เป็นไปตามความประสงค์ ที่เราตั้งอกตั้งใจแล้ว จะเห็นว่าจิตใจของเราถ้าหากว่าคนที่มีโอกาสได้ฝึก สมาธิปัญญาก็จะเข้าใจเรื่องจิตใจตนเอง ว่าจิตใจนั้นมีสภาพความเบิกบาน หรือจิตใจของเรามีสภาพ ห่อเหี่ยวเศร้าหมอง นะปรุงแต่งพ่อแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ของเรา ด้วยสิ่งที่ไม่ได้อย่างใจเราในสมัยอดีต ถ้าจิตใจของเรายังคั่งค้างนะเรื่องที่ไม่ได้อย่างใจในสมัยอดีตนั้น เราต้องประคับประคองอย่างดี เพื่อจะให้เรานั้นรักษาใจที่อิ่มเอิบพอใจ กับการสร้างบุญสร้างกุศล และจะเป็นบันไดนะให้เราได้เดินข้ามไปสู่ความสำเร็จทำให้ใจของเรา นะไม่ปรุงแต่งไม่ปรามาส ไม่ไปจาบจ้วงล่วงเกินพ่อแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ของเรา นะสิ่งเหล่านี้จะบันดาลนะให้ เรานั้นเจริญจากการประพฤติปฏิบัติ นะพวกเรานั้นมีการนอบน้อม มีความตั้งอกตั้งใจไม่มีเงื่อนไขใดๆในการต่อรอง ว่าเรานั้นกระทำความดีด้วยจิตใจของเราโดยแท้จริง นะเมื่อเหตุจากเราที่มีจิตใจที่มุ่งมั่น และก็มีความตั้งมั่นอย่างแน่นอน อย่างไรใจเราก็เบิกบานขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รับความ นะดังใจได้อย่างใจในสมัยอดีตที่ผ่านมาก็ตาม เท่าที่มีประสบการณ์ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังว่า คำว่าใจเบิกบานต้องฝึกต้องอบรม ต้องฝึกให้เรามีสติให้เรารู้จักเหตุการณ์ที่เราระลึกได้ ว่าเรานั้นมีร่างกายของเรามีสภาพ ชีวิตที่เราใช้ประจำวันนี้ได้ ก็เป็นเหตุอย่างยิ่งจากคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายหรือครูบาอาจารย์ของเรา จึงทำให้เรานั้น เป็นบุคคลซึ่งสร้างประโยชน์ตนสร้างประโยชน์ท่าน นะเหล่านี้เป็นเครื่องตักเตือนตัวเรากัน เพราะนั้นจะเห็นว่า นะสิ่งต่างๆเหตุของใจฟู ในธรรมะเรียกว่าอะไร นะถ้าใจเราพอใจเรียกว่าใจมีราคะ นะไม่ได้หมดไปนะจิตใจยึดมั่นถือมั่น เมื่อใจของเราเกิดความพึงพอใจอิ่มเอิบใจนั้น เป็นบุญเป็นกุศล แต่ถ้าสภาพธรรมเขาเรียกว่าใจของเรา ยังยึดมั่นถือมั่น นะสิ่งที่ได้ทำแล้ว ก่อนกระทำหรือทำสำเร็จแล้ว มีความรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ นะจนกระทั่งจิตเราเกิดได้ นะเกิดความยินดี นะพอหวยหาห่างหายไปสักระยะหนึ่ง ใจเราก็เหี่ยวเศร้าหมองตกต่ำลง ก็อยากจะไปเติมใหม่แสดงถึงว่าใจของเรายังมีสภาพ การเกิดการเปลี่ยนแปลง นะอยู่สม่ำเสมอหรือมีการพัฒนาอยู่สม่ำเสมอ นั่นเอง เพราะนั้นอยากจะมาพูดจากันในเรื่องสภาวะธรรม จิตใจตกเรียกว่าเป็น ปฏิฆะหมายถึงความเศร้าหมอง จิตใจเบิกบานหมายถึงจิตใจของเรา เกิดราคะ เกิดความพึงพอใจ สิ่งที่เราได้มีโอกาสได้ฝึกได้อบรมตนเองนะในเรื่อง การสร้างทานรักษาศีลการเจริญปฏิบัติบูชา และการเจริญพิจารณาธรรมในกายในใจของตน ในสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากสิ่งที่เกี่ยวข้องกันภายนอก นะจนกระทั่ง นะน้อมหาภายใน นะสิ่งที่เราต้องแก้ไขพัฒนา ก็ขอให้เรารู้สภาพธรรมของเราก็คือความไม่เที่ยง ที่เกิดขึ้นในจิตในใจ นะใจเราเกิดความฟูความยินดี เพียงแค่รู้การเกิดขึ้นของความยินดีในใจ ก็เท่ากับเรารู้สภาพธรรมของตน ว่าตัวเองนั้นยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ นะตัวละเอียดหรือตัวหยาบ หรือตัวที่ วางใจเราก็ต้องน้อม ดูเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะมาพูดจากันในเรื่อง นะจิตใจฟูจิตใจเบิกบาน นะจิตใจที่หวั่นไหวได้ นะให้สังเกตดูว่าบางทีเนี่ย เราไปทำสิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจทำ แต่ทำไมจิตใจของเราจึงเศร้าหมอง จิตใจของเรา จึงเบิกบาน เหล่านั้นหมายถึงสภาพการเกิดขึ้นในใจนะสมมุติว่าเรา ไปร่วมกิจกรรมโดยที่เราไม่ทราบมาก่อน แต่ได้ไปร่วมกิจกรรมแล้วคาดไม่ถึงสิ่งที่ได้เห็น สิ่งที่ได้ยินนั้นสิ่งที่สัมผัสนั้น ทำไมตรงจิตตรงใจของเราพอดี นี่เราก็เบิกบานนะร่าเริง นั่นเองเป็นเหตุให้เราได้รู้ว่า สิ่งหนึ่งสิ่งใดจากการที่เราเรียนรู้และเราพัฒนาชีวิต ตามพระธรรมคำสอน เรียนรู้เรื่องการเกิดของจิตใจตนเองกัน นะถ้าหากว่าใจเราเป็นเรื่องหยาบๆถ้าก็มีความรู้สึก นะทนไม่ได้กับสิ่งที่เห็นนั้น ต้องแสดงกายภาพเนื่องจากใจของเรา ยิ่งใหญ่เหลือเกิน เพราะฉะนั้นอยากจะมาเสวนากันในเรื่อง ถ้าใจฟู เบิกบาน ถ้าใจเราเกิด นะแต่เห็นใจเราเกิด นะจากความเบิกบานอิ่มอกอิ่มใจอย่างนี้ สิ่งที่เราได้ประโยชน์อย่างยิ่งก็เป็นเรื่องกำลังใจ ที่ได้เติมขึ้นได้เป็นไปตามวาระของตน ในชั่วขณะหนึ่งวาระหนึ่งก็ตาม นะและเป็นเหตุสำคัญทีเดียว ทำให้เราได้รู้ได้มีโอกาสจับต้อง ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเหตุ นะทำให้ เราทั้งหลายนั้นได้จับต้องพระธรรมคำสอน แล้วก็สามารถตรวจสอบกำลังใจตนเองกันได้ ว่าเรานั้นยังเหลืออยู่ยังมีอยู่ เพราะเรามีความพึงพอใจเกิดขึ้นในใจของเรา นะก็ต้องแก้ไขเรียนรู้ยิ่งยิ่งขึ้น ในสภาพธรรมต่างๆมีคุณ เป็นหลักถ้าหากเราเห็นใจของเราเกิดได้ เกิดความเศร้าใจเกิดความดีใจ อย่างนี้ เพราะฉะนั้นพระธรรมคำสอนเราต้องพิสูจน์ นะสภาพธรรมนั้น มีการเปลี่ยนแปลง ตลอดเวลา จึงต้องมีโอกาสได้ทบทวนกันในเรื่องเบื้องต้นจะต้องสร้างกิเลสให้เกิดขึ้น จากการที่เราปรารถนาจะเป็นคนที่มีบุญ มีบารมีมีสติมีปัญญา นะจึงเรียนรู้ยิ่งยิ่งขึ้นจนจับต้อง สิ่งที่เป็นสภาพธรรม ในกายในใจของตนกันได้ นะเพราะฉะนั้นใจฟูหมายถึงใจมีราคะ แต่ถ้าหากเราเห็นใจฟูมีอาการเกิดของใจ ก็แสดงเราเห็นการที่มี การยึดมั่นถือมั่น ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นผลแสดงให้เราได้รู้ ว่าเรามีภพมีชาติมีการยึดตัวตนของเรา เหลืออยู่จะมากน้อย ก็ขึ้นอยู่กับอาการเกิดของใจเรา นะถ้าหากว่าเรา ได้มีโอกาสอบรมได้ฝึกสติ จนกระทั่ง เห็นความเคลื่อนไหวในจิตในใจ ในแรงกระทบกระทั่งกัน หลายครั้งที่เราได้มีโอกาสนะสังเกตอดีตที่ผ่านมา เราได้เห็นกลุ่มคณะ กัลยาณมิตรแม้กระทั่งตัวเราเอง อยู่ในสภาพธรรมในเรื่องความยินดียินร้าย นะจนเราสามารถเห็นอาการเกิดของความโกรธความโลภความหลงในจิตในใจของเรา เพราะฉะนั้นการที่เราประพฤติปฏิบัติพระธรรมคำสอน เป็นเรื่องที่เราต้องมีความเพียรตลอดเวลา นะไม่ได้หมายถึงต้องอยู่ในที่หนึ่งที่ใด แต่เราสังเกตพฤติกรรมของกายวาจาใจของเราประกอบไปด้วย สตินะที่เข้าถึงอย่าง เรื่องราวต่างๆนี้กันหรือไม่ นะถ้าหากเรามีโอกาสเข้าถึง เราก็จะต้องยอมรับกับความเป็นจริงของชีวิต ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ก็เป็นไปตามสภาพกรรมของตน นะถ้าหากว่าเราเรียนรู้ เราเข้าถึงสภาพธรรมของตน เราก็จะมีโอกาสนะจับต้อง สิ่งที่เป็นความจริง ของเราในการพัฒนา ในการที่ได้เรียนรู้นะ เพราะฉะนั้นใจฟู มีทั้งความเป็นกลาง มีทั้ง การเกิดขึ้นในใจ ก็ทำให้ใจนั้นอิ่มเอิบ นะถ้าหากว่าหมดการเกิดใจก็ฟูเหมือนกัน แต่ใจจะเป็นกลางๆนะไม่ได้เป็นฟูแล้วก็ เห็นใจเกิดความตั้งอยู่ไม่เที่ยงดับไปนั้น เราก็ต้องดูให้เป็นเหมือนกัน นะชีวิตประจำวันเป็นเครื่องบอก เป็นเครื่องแสดงผลของการพัฒนา ให้มีการยึดเหนี่ยวเป็นเบื้องต้นกัน นะยึดเหนี่ยวไปถึงการสร้างกิเลส นะสร้างภพสร้างภูมิสร้างแนวทางของเรา ให้ไปสู่ที่ สูงไม่ได้ไปสู่ที่ต่ำ ยกใจให้สูงก็คือสิ่งที่ เป็นอกุศลนั้น ให้หมดไป จากการให้เกิดความละอายต่อบาป นะถ้าหากว่าเราละอายต่อบาป เราจะเริ่มนะกระทำกรรมที่ดียิ่งขึ้น นะจนในที่สุดนั้น เราก็มีโอกาสในการที่จะ เรียกปล่อยวางโดยธรรมชาติ ของการเห็นความไม่เที่ยง นะเห็นสัจจะความจริงต่างๆ ของความยินดียินร้ายของเรา นะความยินดียินร้ายไม่ได้หมายถึงเมื่อหมดไปแล้ว เราจะ หยุดการเคลื่อนไหวทางกาย ไม่ได้หมายถึงเราจะต้องหยุด การเคลื่อนไหวทางความคิด หรือหยุดสิ่งที่เป็นหน้าที่ อันดีต่างๆสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนแปลงจากการที่มุ่งมั่นกระทำแล้ว เพื่อเป็นประโยชน์ไม่ได้เพื่อประโยชน์ตน คาดหวังประการใด เราต้องพยายามเหลือเกินที่ต้องสังเกต พฤติกรรมของตัวเรา ว่าเรานั้นมีสภาพจิตใจ มีกายภาพในการรู้สึกรับรู้ต่างๆเป็นผลดีผลร้าย กับเรานะเพราะฉะนั้นการที่เรามีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย เราต้องลองฝึกดูลองกระทำดูว่าเราปฏิเสธนะสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล นะเป็นการพัฒนาของเราต่อคุณพ่อคุณแม่ ด้วยจิตสำนึกด้วยความกตัญญูของเรา และใจเราฟูขึ้นหรือยังหรือเรายัง ไม่ยอมฟู หรือฟูแล้ว ก็เมื่อผ่านไปก็ตกต่ำเหมือนเดิม มีจาบจ้วงด้วยวาจาจาบจ้วงด้วยความคิด ถ้าเป็นอย่างนั้น ก็เป็นอกุศลเป็นบาป เป็นจิตใจที่เกิดไฟดับเรียกว่าดับจากความ เป็นกุศลเป็นเกิดจากอกุศลนั่นเอง วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดีในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูด ประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ